การเมืองไทย
ครับ
ผมมองว่ามันเป็นธุรกิจการเมือง
ครับ
เออผมเห็นเนี่ย ตอนนี้ นะที่มีปัญหา นะกำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสภาล่มไม่ว่ากำลังเอ่อเตรียมเลือกตั้ง
ครับ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะการจัดสรรอะไรต่ออะไรต่างๆล้วนแต่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์
ครับ
นะที่เราเรียกว่าธุรกิจการเมือง
อืม
คนทำธุรกิจเนี่ยมีหลายอย่างนะอย่างผมนี่ก็ทำธุรกิจนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
เราก็ถือว่าเราจะมีผลประโยชน์จากการที่เราพัฒนาอุตสาหกรรม
ครับ
นะด้วยการขายที่ และก็มีผลประโยชน์ การเมือง ก็เป็นธุรกิจ
ครับ
นะตอนนี้คนมองว่าเอ้ยมันเป็นธุรกิจ มันต้องลงทุน
อ่า
บางคนเนี่ย ไม่มีเงิน แต่ทำไมมีความอยาก
ไม่มีเงินแล้วยังมีความอยากอีกโอ้
เอาก็เพราะว่าความโลภไง
ครับ
เพราะความโลภเนี่ยมันทำไมเอ่ย อืม
มันมันบังตาเลยครับมันมันว้าวเหลือเกิน อยากจะได้
คนเราเนี่ย คุณวิชัยดูสิ
ครับ
คำว่าพนะท่าน คำว่าอภิสิทธิ์
อืมอืม
นะ คำว่า ไปที่ไหนแล้วก็มีแต่คนนับหน้าถือตา
ครับ
จะทำอะไรแล้วก็จะมีคนเนี่ยเขาทำไมเอ่ย เออ เฮ้ยสนับสนุนพูดมาคำหนึ่งปั๊บทุกอย่างชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
ครับ
ไอ้นั่นแหละครับคือเขาเรียกว่าบารมี ไอ้นั่นแหละที่เขาเรียกว่า มันกลายเป็น สิ่งที่พวกนี้เขาเสพติด
ครับ
พวกนี้เขามองว่า เออเขาจะมีอำนาจ มีบารมี แล้วก็มีเงิน
อืมอ่ะ
แต่โทรหาใครปั๊บ รับสายเห็น โชว์ขึ้นเครื่องปั๊บ ก็ต้องรีบรับ ครับท่านครับครับท่านอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ๋อ ครับ พระท่าน
แต่ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นยาเสพติด
ครับ
มันกลายเป็นผลประโยชน์ คราวนี้คนที่กว่าจะมาเป็นสสได้ กว่าที่จะเป็นรัฐมนตรีได้ มันก็ต้องมีการลงทุน ใช่ไหมแล้วคนที่ไม่มีเงินล่ะ
สิครับ
ก็จะต้องกู้เงิน
อืม
นะ กู้นะเป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
เพื่อที่จะมาทำ ธุรกิจการเมือง เมื่อธุรกิจการเมือง นะพัฒนาไปได้ประสบความสำเร็จเพราะได้มีตำแหน่ง ตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เข้าไปปุ๊บ สิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องการถอนทุน
อ๋อชัดเลย
เออเพราะลงทุนไปแล้ว
เดี๋ยว ครับ
วันนี้มันกลายเป็นกงกรรมกงเกวียน
อืม
มันเป็นวงจร นะที่ทำให้ประเทศไทยมีต้นทุนทางสังคม สูงขึ้น
ครับ
การเมืองเนี่ยมันต้องเข้ามาเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อที่จะมาช่วยเหลือ สนับสนุน ทำให้ประเทศนั้นพัฒนา ได้ดีได้เร็วขึ้น ปรากฏว่าทำไมเอ่ย วันนี้กลายเป็นต้นทุนทางสังคม
ฮะ
เห็นไหมฮะการเมืองไทยเพราะว่าใครก็แล้วแต่ที่ลงทุนไปแล้ว เมื่อเข้ามาได้ ตำแหน่ง นะก็จะต้องพยายามสร้างผลประโยชน์ไปคืนทุน คราวนี้ไม่ใช่แค่คืนทุน
อืม ครับ
ต้องบวกกำไรด้วย
ต้องเอาให้ได้อ่า
ดังนั้นเม็ดเงิน นะในเรื่องของคำว่า นะโกงกิน คอร์รัปชัน
ครับ
ก็เกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น
อ่าฮะ
การเลือกตั้งระดับประเทศ มันมีต้นทุนหมด
ครับ
นะไอ้คำว่าต้นทุนเนี่ยมันทำให้ทุกๆคนนั้นมีภาระ
อ่า
และก็ต้องกลายเป็นเป้าหมาย ที่จะทำให้ นะ มีการคืนทุนและก็กำไร ฉะนั้นประเทศไทยเราเนี่ย มันมีวัฏจักรของตรงเนี้ย เพราะมันเป็นการ นะทำการเมืองแบบธุรกิจ
ครับ
มันเมื่อเป็นธุรกิจมันก็ต้องถอนทุนมันจะต้องมีกำไรแล้วก็จะต้องมีการติดหนี้
อ่า
ผมมีหลายคนเลยนะที่ผมรู้จักอยู่ในอดีตเนี่ย ที่เป็นนักการเมืองเนี่ย
ครับ
มีบางคนเนี่ยตอนนี้เขาเล่นการเมืองมาจนกระทั่งทำไมรู้ไหม เขาเนี่ยไม่ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
หมดตัว
มีคนเขามาคุยกับผมนะ บอกว่าคุณวิกรมเชื่อไหม ตอนนี้แม้แต่นั่งเงินที่จะกินข้าวอ่ะ
ฮะ
ก็ยังไม่มีเงินที่จะซื้อ ข้าวกินเลย สมัยก่อนเนี่ยมีเมียตั้งหลายคน เออ
อ่า
แล้วก็มีบ้านมีคฤหาสน์มีอะไรใหญ่โต แต่ด้วยความที่ใจเติบ
ครับ
นะ นะกินข้าว เมื่อก่อนนี้มีคนเอามาให้ เดี๋ยวนี้พอหมดอำนาจการเมืองเพราะเขาทำแต่การเมือง แล้วเขาก็คิดว่าการเมืองเนี่ย มันทำให้เขาเนี่ย นะสามารถที่จะอยู่ได้ ในอนาคตตลอดไป ซึ่ง การเมืองก็ต้องมีแพ้มีชนะ
ถูกต้องครับ
แต่ก่อนจะแพ้หรือชนะก็ต้อง
ครับ
ในการที่จะไปลงทุนเนี่ย
ฮะ
นะมันก็จะเป็นแบบนั้น แล้วแกก็จะมาขอเงินผมนะ
อ่า โอ้โหครับมาอีกแล้ว
เพื่อที่จะไปแกบอกกับผมเลยบอกว่าเนี่ยแล้วมาหลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแล้ว
เล่นอีกแล้ว ฮะ
เพราะด้วยความเมื่อก่อนนี่สนิทสนมกัน
ครับผม
แกก็บอก กราบเลยคุณวิกรม ผมตอนนี้แม้กระทั่งข้าวกินเนี่ยยังไม่มีปัญญาที่จะซื้อ ว่าข้าวกินเลย
ฮะ
เออแล้วเราก็เลยบอกโอ้ อันเนี้ย หนักอันนี้หนักคราวนี้ไอ้นั่นมันอดีต
ครับ
ตอนนี้ในปัจจุบันล่ะ
อืม
ปัจจุบันของเราเนี่ยวันเนี้ยมีคนแบบนี้เนี่ย มีคนแบบเนี้ยนะ
เยอะไหมครับ
เออ เยอะแยะไปเลย ใช่ไหมแล้วก็ คนแบบอย่างเนี้ย วันนี้ก็คือนักการเมือง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศระดับท้องถิ่น
ครับ
เห็นไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามา มองกันว่าเมื่อการเมืองประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ นะมันทำให้ต้นทุน นะของการเมืองของเราเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างกับงวดนี้ผมเห็นเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของการกู้เงินหรือเป็นธุรกิจอย่างเดียว
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังมองนะว่ามันเป็นประเด็นก็คือเรื่องของ การความขัดแย้ง วันนี้เนี่ย ความขัดแย้งกำลังเกิดขึ้น เพราะเราแข่งขัน
ครับ
เราต่อสู้กัน ในการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
คนเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันยังเป็นมนุษย์นะ เราจะบอกว่าเอออันนี้เป็นประชาธิปไตยเราต้องมาต่อสู้แข่งขัน ใช่ไหม สู้ความขัดแย้งแน่นอน
ครับ
อย่างกับตอนนี้จังหวัดนี้
อา
มีสส เท่านี้
ครับ
ใช่ไหม คนที่อยากจะเป็นสสเนี่ยมันมีมากกว่า จำนวนโควต้าที่เขาจะรับได้
ครับ
มันก็ต้องแข่งกันเหมือนเก้าอี้ดนตรีใช่ไหม
อา ใช่ครับ
เออมันต้องมีคนหนึ่งไม่ได้นั่ง
ครับ
หรือหลายคนก็ไม่ได้นั่ง
บางจังหวัดมีแค่ที่นั่งเดียวนะครับคุณผู้ชมบางจังหวัดที่นั่งเดียวด้วย
สุดท้ายมีแค่คนเดียว ใช่ ก็ใช่สิ
โอ้โฮ
ฉะนั้นสุดท้ายคนที่จะได้นั่งเก้าอี้ดนตรีเนี่ย
ครับ
มันก็คือจำนวนคนที่เขาเป็น นักกำหนดหมายกำหนดไว้
อืม
เห็นภาพไหม
ครับ
ฉะนั้นตรงเนี้ย เมื่อมันเป็นอย่างนั้นทุกคนก็ต้องทำไมต่อสู้เต็มที่ นะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมีการฆ่ากัน
โหยโหย
มีการเก็บไอ้หัวคะแนนนะไอ้คะแนนหัวคะแนนเนี่ยเองมาทำไม มาทำให้ค่าเสียหาย
ไม่ได้ตาม ครับ
เอ้ยเก็บมัน
อา
สมัยก่อนนี่เรื่องการเก็บนี่โอ้โห มันเป็นเรื่องที่ทำไมล่ะ
ได้ยินกันบ่อย
แต่ละแต่ละครั้งของการเลือกตั้ง
ๆครับ
ก็จะมีการฆ่ากัน
อา
โชคดีนะในเมืองไทย ในกรุงเทพเนี่ยเขาไม่ฆ่ากัน
ครับ อืม
เหมือนในต่างจังหวัด
ครับ
เออแล้วเสร็จแล้ววันนี้ล่ะ เราก็มาดูว่ามันกลายเป็นค่านิยม ค่านิยมของ คนไทยในการเลือกตั้ง
ครับ
ว่าเราจะต้องทำแบบนี้นี่ก็คือการลงทุนนี่ก็คือการต่อสู้นี่ก็คือคนเราเนี่ยถ้ามีการขัดแย้งและต่อสู้กันเนี่ยความรู้สึกมันก็ย่อมเปลี่ยนไป
อาครับ
จะไปบอกว่าเออการเมืองไม่มีศัตรูไม่มีมิตรแท้อะไรต่ออะไรก็พูดไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
<chuckles> ครับ
แต่ไปดูสิประเทศไทยเนี่ยเราบอกโอ้ประชาธิปไตยอย่างนั้นอย่างนี้ทุกวันดูที่หนังสือพิมพ์มีแต่ความขัดแย้ง
จริงครับ
นะเออเนี่ยสังคมไทยมันเป็นสังคมที่บอกว่าประชาธิปไตยแต่เป็นประชาธิปไตยสร้างความขัดแย้ง
อ่า
อ่าบอกว่าสังคมของคอมมิวนิสต์
ครับ
คอมมิวนิสต์เนี่ยเขา ไม่ต้องการสร้างความขัดแย้ง
อืม
นะเขา ดูสิ ดูประเทศจีน เออ เรามีข่าวเขามีความขัดแย้งกันเหมือนในเมืองไทยไหม เวียดนาม
ครับ
มีไหมลาวมีไหม เห็นไหม เขาจะมีการ
คุย
ตกลงกัน
ครับ
มีการพูดคุยกัน
ครับ
ว่าเอ้ยอัว นะกับลือ
อืม
เอาว่าลือกับอัวเนี่ย ตอนนี้แน่นอนเราก็ใช้เรื่องการโหวตเสียงใน รัฐสภาของเขาแต่
ครับ
เขาก็จะไม่มาโฉงฉาง
อ่ะ
ต่อสู้กันให้เกิดความขัดแย้ง
ครับ
ฉะนั้นประเทศของเขาเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยนะจะมีการผลัดเปลี่ยนผู้นำเนี่ยมันก็จะทำในลักษณะที่ทำไม มีความ
คุยกันแล้ว
ขัดแย้งน้อยเอาอย่างเราดูนายกเวียดนามคนก่อนนู้น
อ๋อ
นะ
ฮะฮะ
เอ่อนะกับเอ่อกับนายกรัฐมนตรี คนที่เขาจะขึ้นมาเขาปิดประตูคุยกันแค่
ครับ
สองชั่วโมง
อ่าจบเลย
ตกลงว่าเออนายกรัฐมนตรีคนก่อน หรือกลับบ้านไปเลี้ยงหลานไป
ครับ
เออแล้วอัวจะขึ้นมา
<chuckles> อ่า
เห็นไหมอย่างนี้เป็นต้น ก็กับประเทศไทยเนี่ยกว่าจะได้นายกขึ้นมาใหม่โอ้โหมันต้องลงทุนมันต้องเอ่อต่อสู้กันฉะนั้นตรงนี้แหละครับมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่วันนี้ที่ผมจะมาพูดบอกว่า
ใช่
การเมืองไทยเราเนี่ยนะฮะเราแน่นอนเราจะเรียกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตย ว่าเราพูดได้เต็มปากว่าฉันมาจากการเลือกตั้งแต่ในการที่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยอยู่ใช้เงิน ที่วันนี้เราเรียกว่าเป็นธุรกิจ
ครับ
ซึ่งไอการลงทุนแบบนี้เนี่ยอยู่ก็จะต้องทำไมเอ่ย จะต้องมาคืนทุน
ครับ
แล้วมันก็จะทำให้ประเทศเรามีต้นทุนที่สูงขึ้นแล้วมันเป็นกงกรรมกงเกวียนมันเป็นวงจรอุบาท
อ่า
ที่จะ ไหลลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปข้างหน้าอย่างไม่รู้จักจบสิ้น
อืม
แล้ว ลูกหลาน หรืออนาคตของประเทศ เราต่อไปจะเป็นยังไงเอ่ย
ถ้าอย่างนั้นรบกวนขอทางออกสำหรับปัญหานี้เบื้องต้นก่อนได้ไหมครับ
คือวันนี้ต้องหาทางออกในลักษณะที่ว่าเมื่อ จะมีการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
จะต้องทำให้การเลือกตั้งนั้นไม่มีต้นทุน
อืม
เมื่อไม่มีต้นทุนคนก็ไม่ต้องลงทุน
ครับ
เมื่อคนไม่ลงทุน นะ มันก็ทำไมเอ่ย มันก็ไม่มีคอร์รัปชัน
ครับไม่ต้องถอนทุนอ่า
เออไม่ต้องถอนทุนเพราะว่าไม่มีภาระไง
ครับ
วันเนี้ยเราควรจะต้องหาทางออกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราการเลือกตั้งเราเนี่ยจะเลือกตั้งอย่างไรในประเทศโดยที่ให้ผู้สมัครไม่ต้องมี ต้นทุน
ฮะ
อ่าแล้วตอนนี้ทำยังไงเอ่ย ก็ทำในเรื่องของเอาว่ารัฐบาลมีสื่อใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ใช้สื่อของรัฐบาล มาอธิบายในกอ เขามีประวัติอย่างไร
ครับ
นะมีความสามารถอย่างไร มีผลงานอย่างไร
อืม
แล้วเคยทำอะไรที่ประสบความล้มเหลว
อืม
ก็กระดาษแผ่นหนึ่งถึงสองแผ่น
ครับ
เอาเรื่องในกอเนี่ย มาสาธยาย
อ่า
แล้วก็แล้วก็ส่งให้กับผู้เลือกตั้ง
ครับ
ได้เข้าใจในกอ
ครับ
เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง
อืม
ใช่ไหมที่ถูกต้อง
ครับ
โดยที่ในกอไม่ต้องลงทุน
ดีเลย
เมื่อในกอไม่ต้องลงทุน เห็นไหม มันก็ทำให้ไม่ต้องมาถอนทุน
ใช่
แน่นอนในกอก็ยังคิดเรื่องทำเซ็งลี้ ไอ้นั่นก็จะต้องมีการลงโทษ
ฮะ อ่า
ว่าใครที่คอร์รัปชัน ก็ต้องลงโทษกันอย่างหนักเหมือนกับประเทศจีนเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ข้าราชการหรือการเมืองเนี่ยที่คอร์รัปชันเนี่ย ตอนนี้เขาจับเข้าคุกไปต้องล้านกว่าคนแล้ว แล้วผู้ให้ด้วยนะไม่ใช่ผู้รับ
ครับ ครับ
เออถ้าเกิดมีการซัดทอดเนี่ยผู้ให้ผู้ให้ก็เข้าคุก
แล้ว ฮะ
นั่นนะครับ
แนวคิดดีๆแบบนี้เดี๋ยวคุณวิกรมครับหาโอกาสมาคุยขยายความเพิ่มเติมดีไหมครับนะครับ
เป็นเรื่องที่ ดี ดีครับ
โอเคครับวันนี้เดี๋ยวรบกวนคุณวิกรมเท่านี้
ครับ
ครับผมวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับคุณวิกรมครับ
โชคดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ